ครับลุงพลก็อาบน้ำ อาบน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ที่อาบน้ำมนต์นะครับ ตอนนี้ลุงพลอาบอยู่บนศาลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวพระอาจารย์เรียกลงมา ตรงบ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ อาจารย์เรียกลงมาตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนั้นนะครับ
วันเริ่มวันที่ 9 ป้าแตน เรียกป้าแตนไหม
ก็อาบน้ำที่บ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลุงพลรออาบน้ำที่บ่อศักดิ์สิทธิ์ ร้อยเอ็ดเหรอครับ เขาจำหน้าพี่ผู้หญิงได้
ฮะ